และผู้ร่วมแถลงข่าวท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์มีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับไม่มีแล้วนะครับถ้าไม่มีแล้วผมขออนุญาตนะครับในช่วงท้ายของการแถลงข่าวเรียนเชิญนะครับแม่ดีเด่นและลูกผู้มีความกตัญญูได้ทยอยขึ้นบันทึกภาพร่วมกับท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์รองประธานสภาสังคมสงเคราะห์ที่ปรึกษาที่เป็นคณะผู้แถลงข่าวนะครับขออนุญาตจัดเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มแรกขอเรียนนมัสการพระคุณเจ้าพระมหาวุฒิชัยวัชรเมธีได้กรุณาเมตตาบันทึกภาพร่วมกับคณะผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับพร้อมทั้งเรียนเชิญคุณแม่พัทราศิลาอ่อนคุณแม่จำปาพูดมานะครับนางสาวกุลทรัพย์ตั้งวัฒนกุลนางสาววชุมยุรินทร์พันธ์สนิทสิบตำรวจเอกพงศักดิ์วนเมืองใต้คุณสมพลวัชตะพิมลชัยและคุณไตรรบเหลืองอุทัยนะครับ ขออนุญาต หนึ่งรูปกับทั้ง7ท่านนี้ก่อนนะครับเรียนเชิญครับ แล้วเดี๋ยวศิลปินดารานักร้องขอเป็นรอบต่อไปนะครับ ขอบพระคุณนะทุกๆท่านโดยเฉพาะศิลปินดารานักร้องนักแสดงนะครับที่กรุณาสละเวลามีค่ามาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ทำให้งานวันนี้อย่างที่ท่านพลเอกสิงหาสวภาสท่านบอกนะครับว่าคึกคักมากกว่าทุกปีนะครับผมก็เห็นเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าได้มีโอกาสมารับใช้สภาสังคมสงเคราะห์ในงานแถลงข่าวนี้ทุกปีนะครับปีนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าศิลปินดารานักร้องนะครับกรุณาให้เกียรติมาร่วมงานนะครับกันอย่างค่อนข้างคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ ยังมีอีกหลายๆคนที่เป็นที่รู้จักในวงสังคมนะครับแต่วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มานะครับคุณนัทมีเรียก็ถือว่าเป็นลูกผู้มีความกตัญญูในประเภทนักร้องนักแสดงศิลปินด้วยเหมือนกันในปีนี้โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสรัญญีวินัยพานิชนะครับแล้วก็ลูกอ้อนรำพาสุขได้พึ่งนะครับนี่ก็เป็นประเภทนักร้องนักแสดงและศิลปินประเภทสื่อมวลชนก็ยังมีธีราชพยัคฆ์ไพบูลย์นะครับ คนที่นำเสนอข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้แล้วก็ข่าวก้นคนข่าวนะครับก็ได้เป็น ลูกกตัญญูนะครับปีนี้ประเภทสื่อมวลชนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเชิญศิลปินดารานักร้องเป็นรอบต่อไปนะครับ จะเป็น นักเรียนนักศึกษาข้าราชการประชาชนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับผมเดาก็ได้นะครับว่ามีคุณแม่ได้รับการพิจารณาเป็นแม่ดีเด่นแล้วก็ได้นะครับบางท่าน คุณแม่และคุณลูกก็จะได้รับ ประกาศเกียรติคุณนะครับในความสำคัญของงานวันแม่แห่งชาตินี้นะครับก็น่าเป็นที่ประวัติและก็น่าภาคภูมิใจมากขอบพระคุณครับในช่วงต่อไปชุดที่2นะครับขอเชิญนะครับสรณะคุณชนะปณิธินะครับแม่ดีเด่น รูปคือความกตัญญูนะครับนางสาวพาทิตากันตามระ และบอยนุนะครับบอยพิษณุ นิ้วสกุลด้วยนะครับและเกียรติกมลล่าทานนะครับและตุ้ยAF นะครับแล้วก็อุทุกรปิ่นพิบาลนะครับนางสาวสกลรัตน์วรอุไรนะครับน้องกระเกตนางสาวธรรมพรจุมจตุรัส และก็นายพรศักดิ์แก้วศรีนามครับเรียนเชิญครับ เชื่อว่าทุกท่านนะครับแล้วก็สื่อมวลชน ก็ได้เห็นแล้วก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ
ขออนุญาตครับ
พร้อมๆกันว่า
หนึ่งสองสาม
ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ที่เป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงนั้นเป็นบุคคลตัวอย่างที่เป็นต้นแบบให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นหลังๆนะครับในประเภทข้าราชการนักเรียนนักศึกษานั่นก็จะเป็นต้นแบบของหน่วยงานของท่านนะครับขององค์กรของท่านได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ท่านใดที่มีความประสงค์จะ สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับกับผู้ร่วมแถลงข่าวก็ดีหรือ ลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่แม่ดีเด่นนะครับก็เรียนเชิญได้ณอัธยาศัยหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าวครับ
ร้อยไหมครับ
มีคุณมนานนท์นะครับเลขาธิการสมาคมลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีสูงต่อแม่นะครับขอร่วมบันทึกภาพ ขอบพระคุณมากครับต่อไปขอเรียนเชิญกรรมการอำนวยการทุกท่านเลยนะครับได้กรุณาบันทึกภาพนะครับเป็น เรียกว่าเป็นหลักฐานแล้วก็เป็น สิ่งที่จะได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าวันนี้ทุกท่านได้กรุณามาร่วมในงานแถลงข่าวแม่แห่งชาติปี 2551 นะครับท่านสมท่านรัฐมนตรีนะครับดร.วัชริยาบัวศรีและกรรมการอำนวยการทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญครับ
ลูกชายก็เสีย